เสนออาจารย์ธนาวุฒิ คำประเทืองค่ะ ในรายวิชาการศึกษาพิเศษ สวัสดีค่ะ ดิฉันนาง Duenpen Sings สาธรค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริบทของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลผักตบ สังกัดเทศบาลตำบลผักตบ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีค่ะ อัตลักษณ์ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ยิ้มง่ายไหว้สวย สภาพด้านหน้าอาคารจะเป็นสนามเด็กเล่น แต่ยังขาดรั้วรอบขอบชิด สภาพแวดล้อมภายนอกมีพื้นที่โล่งกว้าง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องอนุบาล4ขวบทับ2ค่ะ สภาพภายในห้องเรียนเตรียมอนุบาล4ขวบทับ2มีการจัดมุมประสบการณ์ดังนี้ค่ะ มุมบทบาทสมมุติเลียนแบบวิถีชุมชน ส่งเสริมให้เด็กเห็นคุณค่าของแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น มุมหนูน้อยรักการอ่าน ส่งเสริมพัฒนาการทางด้านภาษาในการฟัง การพูด การถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ มุมดนตรีพาเพลิน ส่งเสริมพัฒนาการการกล้าแสดงออก และความเป็นผู้นำผู้ตามที่ดีค่ะ จากที่ได้แนะนำมุมแต่ละมุมในห้องอนุบาล4ขวบทับ2จะนำมาจัดมุมประสบการณ์ให้เด็ก รูปแบบในการจัดกิจกรรม จะยึดหลัก 6 กิจกรรมค่ะ อีกทั้งยังนำแนวคิดของมอนเตสซอรี่ไปปรับใช้ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะ
ทฤษฎีนี้เกิดจากดร.มาเรีย มอนเตสซอรี แพทย์หญิงคนแรกชาวอิตาลีที่เป็นผู้คิดค้นวิธีการสอนขึ้น แรกเริ่มใช้กับเด็กบกพร่องทางสติปัญญา ทำให้ค้นพบว่าปัญหาของเด็กคือการดูแลเอาใจใส่มากกว่าเหตุผลทางการแพทย์ที่คิดว่าเด็กเหล่านี้จะดีขึ้นด้วยการกระตุ้นทางปัญญา มอนเตสซอรีจึงคิดหาวิธีการที่จะช่วยให้มีพัฒนาการทางสติปัญญาและอารมณ์ ต่อมาจึงได้พัฒนาการสอนนี้สำหรับเด็กปกติด้วย
จากที่ได้ศึกษาแนวคิดคร่าวๆ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้คำนึงถึงเด็กเป็นสำคัญ จึงได้นำแนวคิดของมอนเตสซอรี่มาปรับใช้ในห้องเตรียมอนุบาล4ขวบทับ2ค่ะ จากภาพรวมเด็กในห้องเรียนทั้งหมดพบว่ามีเด็กชายคนหนึ่ง ซึ่งมีพฤติกรรมที่แตกต่างไปจากเพื่อน คือขี้กลัว พอมาถึงโรงเรียนชอบนั่งอยู่มุมห้องคนเดียว เวลาให้ใบงาน ชอบทำคนเดียว ไม่ให้ใครเข้ามายุ่งกับตัวเอง เวลาเข้าแถว หรือร่วมกิจกรรมกับเพื่อน จะชอบอยู่ด้านหลังเพื่อน ถ้าแกได้หยิบของเล่นชิ้นไหนแล้ว เพื่อนคนอื่นจะยุ่งไม่ได้ตามวิดีโอนี้ค่ะ แนวทางแก้ไข ครูต้องกอดสัมผัส ให้ความมั่นใจ ให้ความรักกับเด็ก ปล่อยให้เด็กได้ทำกิจกรรมทุกเวลา จนเด็กชายคนนี้จะเข้ากับเพื่อนได้ดี เด็กรู้จักแบ่งปัน เป็นผู้นำผู้ตาม ปล่อยให้เด็กได้เรียนรู้ตนเอง จากการใช้สื่ออุปกรณ์ต่างๆ ที่ช่วยให้เด็กเข้าใจง่าย ที่สำคัญจะต้องฝึกให้เขาได้เรียนรู้ทุกอย่างผ่านมือของเขาเอง ครูไม่ต้องบังคับให้เด็กทำในสิ่งที่ครูต้องการ ระเบียบวินัยควรเกิดจากความเป็นอิสระของเด็ก และแรงผลักดันจะต้องเกิดขึ้นจากตัวเด็กเอง ครูต้องคอยสังเกตเด็กอยู่ห่างๆ และเด็กจะได้รับความเพลิดเพลินและผ่านการปฏิบัติจริง สรุปได้ว่าการให้การศึกษากับเด็กในวัยเริ่มต้น ไม่ใช่การนำความรู้ไปบอกเด็ก แต่ควรเป็นการปลูกฝังให้เด็กได้เจริญเติบโตไปตามความพร้อม ความต้องการทางธรรมชาติของตัวผู้เรียนเอง เป็นการสอนในรูปแบบหนึ่งที่เหมาะสมกับผู้เรียนที่บกพร่องทางสติปัญญา ทำให้ได้รู้ว่าปัญหาคือการดูแลเอาใจใส่มากกว่าเหตุผล ดิฉัน นาง Duenpen Singsสาธร รหัส 533 ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ